สวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน ที่ติดตามช่อง เลขเด็ดคนชอบคิด ในคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะมาฟันธงเลข3ตัวกัน เรามาดูว่าเลขที่ถูกได้แบบนี้ เราคิดกันยังไง ช่วงท้ายคลิป เรามาดูวันที่1ตุลาคมด้วยว่า มีเลขตัวไหนบ้าง ที่เราคิดออกมาได้นั่นเอง ก่อนที่เราจะมาดูวันที่1ตุลาคมเรามาดูตัวอย่างการคำนวณก่อน ทุกคนจะได้รู้ว่า จุดและตำแหน่งที่ใช้ในการคำนวณนั้น เราใช้จุดไหนบ้าง งวดหน้างวดถัดไปเราสามารถที่จะนั่งคำนวณด้วยตนเองได้ ผมจะทำให้ดูจากวันที่16สิงหาคม งวดนั้นที่ออก865กับ63นั่นเองเราจะคำนวณไปออกวันที่1กันยายน เรานำรางวัลที่1จดออกมานะครับ2ตัวล่างเลขหน้า ครั้งที่1กับครั้งที่2เลขท้าย1 2มาคำนวณนั่นเอง เราเรียงให้ถูกต้องห้ามสลับกันนะครับ สูตรของเราวิธีการตั้งตัวเลข เราเรียกว่าหนามยอกเอาหนามบ่ง หลักร้อยเลขที่ออกคือเลข8เราก็นำเลข8มาตั้งคำนวณนั่นเอง หลัก10เลขที่ออกคือเลข6เราก็นำเลข6มาตั้งคำนวณนั่นเอง เลข5เป็นหลักหน่วยเราก็เอาเลข5มาตั้ง แบบนี้ ทีนี้จุดสำคัญที่เราต้องจำนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อน ให้ทุกคนวงไปที่เลขหน้าครั้งที่1หลักร้อยตรงนี้ ไปบวกเลขท้ายครั้งที่2หลักหน่วยตรงนี้ ทุกงวดเราใช้จุดนี้ในการคำนวณตัวเลขหลักร้อย หลัก10ให้วงไปที่หลักหน่วยรางวัลที่1หลักหน่วยครั้งที่1หลักร้อยครั้งที่2เลขหน้า หลัก10ให้ใช้จุดนี้ในการคำนวณทุกงวด หลักสุดท้ายหลักหน่วยให้วงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่1หลักหน่วย2ตัวล่างและหลักหน่วยครั้งที่2ของเลขท้ายนั่นเอง นี่คือจุดที่เราต้องจำในแต่ละหลักทุกงวดเราใช้จุดนี้หลักร้อย หลัก10ใช้จุดนี้ หลักหน่วยใช้จุดนี้6บวก95เอามาตั้งบวกกับเลข8 5 6 7 8 9เอามาตั้งบวกกับเลข6 9 3 12 2 9 11 คือ 1 มาตั้งบวกกับเลข 5 เวลาบวกลงมานะครับ5บวก8จะได้13ก็คือ3นั่นเอง3เพิ่มเป็น4 4เพิ่มเป็น5เพิ่มเป็น6และเพิ่มเป็น7ครบ5ตัวเราก็หยุด หลัก10ได้15คือ5 5เป็น6เป็น7เป็น8และเป็น9ครบ5ตัวเราก็หยุด ส่วนหลักหน่วยนะครับบวกกันได้6ให้เรานำเลข6ตัวนี้มาตั้ง แล้วให้เพิ่มครั้งละ2แต้มนะครับเป็น8และเป็น0นั่นเอง หลักหน่วยนะครับเราจะฟันธงแค่3ตัวแบบนี้ ทีนี้หลักร้อยมีทั้งหมด5ตัวหลัก10 5ตัวเราจะตัดเหลือหลักละ1ตัวเท่านั้นเอามาวางข้างหน้าหลักหน่วยตรงนี้ จะมีเลขอีกตัวหนึ่ง หลักร้อยจะเป็นเลข5หลัก10จะเป็นเลข4นั่นเอง เวลาเราบวกกันให้เอาตัวกลางตัวนี้มาบวก ตัวนี้ไม่ต้องบวกนะครับบวกไปแล้ว8บวก5 13ก็คือ3พอได้3แล้วนะครับให้บวกไป5แต้มจะได้8นั่นเอง หลัก10ก็เช่นกัน6บวก4ได้เท่ากับ10คือ0บวกไป5แต้มจะได้เลข5นั่นเอง ให้ทำแบบนี้ทุกครั้ง วิธีการเลือกตัวเลข ให้เราเลือกฝั่งนี้กับฝั่งนี้เลือกตัวที่ซ้ำกันออกมาจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น ฟันธงไปที่หลักร้อย จะมีตัวเดียวเท่านั้น ฟันธงไปที่หลักสิบนั่นเอง เรานำเลข35ตัวนี้มาวางข้างหน้าหลักหน่วยนะครับก็จะเป็นเลข3เลข5และเลข6เลข3เลข5แล้วก็เลข8 3แล้วก็50นั่นเอง นี่คือเลขที่เราจะนำไปเลือกหวยรัฐบาลในงวดถัดไป เราคำนวณ16สิงหาเลขไปออกวันที่1กันยายน เลขที่ออก356เห็นไหมครับถ้าเราเลือกเลขถูกต้อง3ถูก5ถูกและเลข6หลักหน่วยก็ถูกเช่นกัน แบบนี้เราถูกรางวัลได้ งวดถัดไปเราจะคำนวณอีก เราก็ไปเอาข้อมูลงวด 1 กันยายนมาคำนวณนั่นเอง เลขที่ออกไปแล้วหลักร้อยคือเลข 3 เราก็นำเลข 3 นะครับมาตั้งคำนวณนั่นเอง แบบนี้ หลัก 10 เลข 5 เราก็ตั้งเลข 5 ในการคำนวณ หลักหน่วยเลข 6 เอามาตั้ง ใช้จุดเดิมนะครับ หลักร้อยวงไปที่หลักร้อยครั้งที่ 1 เลขหน้า หลักหน่วยครั้งที่ 2 เลขท้ายนั่นเอง หลัก 10 ก็วงไปหลักหน่วยรางวัลที่ 1 หลักหน่วยครั้งที่ 1 เลขหน้าร้อยที่ 2 เลขหน้านั่นเอง หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับ วงหลักหมื่น หลักหน่วย 2 ตัวล่างและหลักหน่วยที่ 2 เลขท้ายนั่นเอง เราก็บวกเลข1บวก9ได้ 10 คือ 0 เอามาตั้งบวก 6 เป็น 7 นะครับ มาตั้งบวก 0 1 9 ได้ 10 คือ 0 ก็มาตั้งบวกแบบนี้ หลักร้อยก็จะเป็นเลข 3 นะครับ 3 เพิ่มเป็น 4 4 เพิ่มเป็น 5 เป็น 6 แล้วก็เป็น 7 ครบ 5 ตัวเราก็หยุด หลัก 10 บวกกันได้ 2 3 4 5 แล้วก็ 6 ครบ 5 ตัวเราก็หยุด ส่วนหลักหน่วยบวกกันได้ 6 เราก็นำเลข 6 ตัวนี้มาตั้ง เพิ่ม 2 นะครับ ได้ 8 เพิ่ม 2 ได้ 10 ก็คือ 0 นั่นเอง อย่าลืมนะครับ ฝั่งหลักหน่วยตรงนี้เพิ่มครั้งละ 2 แต้ม ทีนี้เราจะมาฟันธงหลักร้อยกับหลัก 10 กันนะครับ ตำแหน่งตรงนี้ งวดนี้หลักร้อยเป็นเลข 8 มีวิธีคิดนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้ว่าเอาจากตรงไหนมาวางนะครับ ตัวนี้สำคัญมาก ฝั่งหลัก 10 เป็นเลข 9 ตัวนี้ก็สำคัญเช่นกัน3บวก8นะครับ จะได้เท่ากับ 11 คือ 1 นะครับ บวก 5 แต้มก็จะเป็นเลข 6 ตรงนี้ให้บวก 5 ทุกครั้ง บวกกันได้ 14 นะครับ บวก 5 แต้มก็จะเป็นเลข 9 นั่นเอง ให้บวก 5 แต้มนะครับ เพิ่มไป 5 แต้ม วิธีเลือกก็เหมือนเดิมเลือกตัวที่ซ้ำกันนะครับ ออกมานะครับ ฟันธงไปที่หลักร้อย จะมีแค่ตัวเดียวนะครับ ที่ซ้ำกันนะครับ ฟันธงไปที่หลัก 10 นั่นเอง เราเอาเลข 6 4 นะครับ มาวางข้างหน้าหลักหน่วยแบบนี้ 6 แล้วก็ 4 นะครับ 6 แล้วก็ 4 นั่นเอง ก็จะได้เลข 3 ชุด เราคำนวณจาก 1 กันยาก็ไปออกวันที่ 16 กันยายน เลขที่ออกคือ 6 4 6 นั่นเอง เลขที่เราคำนวณได้แบบนี้ถูก แบบนี้ถูก และหลักหน่วยก็มีเลข 6 พอจับคู่แล้วก็จะมีเลขชุดหนึ่งที่ออกได้แบบนี้นั่นเอง นะครับและนี่คือที่ไปที่มาของเลข ในแต่ละงวด ที่เราคำนวณได้นั่นเอง แบบนี้ ถ้าเราคิดถูกต้อง ก็จะได้แบบนี้ทุกงวดเลย นะครับ ตามที่ผมทำให้ดูหวังว่า ทุกคนคงพอเข้าใจนะครับ ทีนี้ใครสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับให้ทักหาผมได้ตามเบอร์นี้ นะครับนี่คือ ID Line นะครับ 0886796398 นะครับใครสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองไว้เป็นแนวทางในการเลือก ซื้อหวยรัฐบาลนะครับ สูตรที่ผมส่งไปให้จะมีบอกทุกจุดแบบนี้ นะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับจะมีบอกด้วยว่า8ตัวนี้เอามาจากตรงไหนนั่นเองนะครับเลข9ก็เช่นกันจะมีบอกไปด้วย นะครับบอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้ผมไม่ได้มาชักชวนหรือว่าแนะนำให้ใครไปเล่นนะครับ โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนนะครับเพราะฉะนั้น สูตรตัวนี้รับเฉพาะใครที่ชอบซื้อหวยรัฐบาลเท่านั้น ผมจะส่งไปให้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับนี่คือ ID Line นั่นเอง ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูว่าวันที่1 ตุลาคมเราคำนวณได้เลขตัวไหนบ้าง ตั้งเหมือนเดิมนะครับเลข6หลักร้อยออกไปแล้วก็เอามาตั้ง หลัก10เลข4ก็เอามาตั้ง หลักหน่วยเลข6เราก็เอามาตั้งนั่นเอง จุดที่ต้องใช้ก็ใช้จุดเดิมนะครับหลักร้อยที่1เลขหน้าหลักหน่วยที่2เลขท้ายนั่นเอง หลักหน่วยรางวัลที่1หลักหน่วยครั้งที่1ร้อยที่2เลขหน้า หลักหมื่นรางวัลที่1หลักหน่วย2ตัวล่างและหน่วยที่2เลขท้ายนั่นเอง7บวก3ได้10ก็คือ0 6 0 5ได้11ก็คือ1 7 8 15บวก3นะครับได้8นั่นเอง หลักร้อยวันที่1ตุลาคมจะได้เลข6 7 8 9และ0นั่นเองจดเอาไว้ดูได้นะครับ หลัก10ได้5 6 7 8และก็9นั่นเอง ส่วนหลักหน่วยนะครับจะได้4นะครับ4ตัวนี้ เพิ่ม2ก็จะได้เลข6เพิ่ม2ก็จะได้เลข8นั่นเอง เวลาเราไปเลือกหวยรัฐบาลให้ติดหลักหน่วยเอาไว้นะครับ4 6 8 นะครับมีโอกาสถูกรางวัลได้ ส่วนหลักร้อยนะครับเลขทั้งหมด จะมีอยู่5ตัวนะครับ หลัก10ก็5ตัวเช่นกัน เราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวนะครับ แค่ตัวเดียวมาวางข้างหน้าตรงนี้ สูตรที่ผมส่งไปให้นะครับจะมีบอกว่า ตัวนี้เอาตัวไหนมาวางนะครับ ตัวนี้เช่นกันบวกได้เท่าไหร่ก็เพิ่มไป5แต้มจะมีตัวหนึ่งนะครับ จะมีตัวหนึ่งที่ซ้ำกันเอามาวางข้างหน้าได้เลย นะครับใครที่ชอบเสี่ยงหวยรัฐบาลนะครับสนใจอยากได้สูตรนะครับ ID Line 0886796398 นะครับอยากถูกเหมือนงวดที่ผ่านมาก็ติดต่อหาผมได้ เดี๋ยวผมจัดส่งไปให้ เฉพาะใครที่ชอบ ซื้อหวยรัฐบาลเท่านั้น นะครับ ถ้าเราจับคู่กันทั้งหมดผมจับคู่ให้ดู 6 7 8 9 0 นะครับ จะเป็นหลักร้อยนั่นเอง 5 6 7 8 9 จะเป็นหลัก10และ4 6 8 เป็นหลักหน่วยนั่นเอง ถ้าเราจะไปเลือกหวยรัฐบาลทั้งหมดก็จะได้ประมาณนี้ แต่ถ้าได้สูตรไปแล้วเลขในกลุ่มนี้ จะมีแค่3ชุดที่เราเลือกมานะครับ เรามาลุ้นกันวันที่1ตุลาคมงวดหน้าชุดไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ช่องของเราสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ช่องเลขเด็ดคนชอบคิด เรามีสูตรดีสูตรเด็ดมาแบ่งปันกันทุกงวด สุดท้ายขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปจงโชคดีนะครับไม่เจ็บและไม่จนนะครับ สวัสดีครับ